สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีการห่อโมลสบู่นะคะ แบบนี้ อุปกรณ์ก็มีดังนี้ค่ะ กระดาษห่อข้าวมันไก่ โมลสบู่ ไม้บรรทัด กรรไกร สกอตเทปใส แล้วก็ดินสอปากกาก็ว่ากันไปนะคะ อ่ะ เราจะมาเริ่มกันที่เตรียมกระดาษห่อข้าวมันไก่นะคะ กระดาษห่อข้าวมันไก่เราจะใช้ หนึ่งแผ่นแล้วก็ครึ่ง แบบนี้นะคะ หนึ่งแผ่นครึ่ง เราก็ต่อไปเลย ใช้สกอตเทปใสเนี่ยแหละแปะ แปะแนวยาวปืดอย่างนี้เลยนะคะ อ่า อันนี้เตรียมไว้แล้ว ก็จะได้แบบนี้ ขนาดแบบนี้เลย เท่านี้เลย จากนั้นเราก็จะคว่ำ คว่ำกระดาษข้าวมันไก่ลงนะคะ เอาด้านมัน เห็นไหมคะ ด้านนี้ด้านมัน ด้านนี้ด้านไม่มัน เราก็เอาด้านมันเนี่ยจับคว่ำลงไป ด้านไม่มันอยู่ข้างบน อ่า แล้วก็เอาโมลสบู่เนี่ยนะคะ วางไว้ให้อยู่กึ่งกลาง แล้วก็กะเอาใช้สายตากะเอา วัดขนาดให้อยู่กึ่งกลาง อันนี้ก็ประมาณ สิบ เซน อันนี้ สิบ เซน นี้ สิบ เซน สิบ เซน แต่ว่าเราจะให้วัดจากขอบกระดาษเลย เลยมา สิบเอ็ด เซนนะคะ เพิ่มมาอีก สิบ เซน เพราะว่าโมลสบู่เราหนาประมาณ หนึ่ง เซน วัดเลยค่ะ สิบเอ็ด เซน อันนี้แอบติ๊กไว้แล้ว สิบเอ็ด เซนนะคะ อ่า มือใหม่ก็ขีดไปเลยค่ะ สิบเอ็ด เซน ขีดไปเลย เส้นนี้ สิบเอ็ด เซน สิบเอ็ด เซนนะคะ อันนี้ สิบเอ็ด เซน กันงง สิบเอ็ด เซน แล้วจาก สิบเอ็ด เนี่ยก็วัด วัดมาอีกเท่าไหร่คะ เท่าไหร่ไม่รู้ เราก็มาวัดตรงนี้ โมลเรากว้าง เจ็ดจุดห้า เซนใช่ไหมคะ เราก็มาทาบตรงนี้เลย ทาบต่อเลย เราจะไม่เอาที่ เจ็ดจุดห้า นะคะ เราจะเอาที่น้อยกว่า เจ็ดจุดห้า เพราะว่าเดี๋ยวมันจะคับ คับโมลสบู่นะคะ ก็เอาประมาณ เจ็ดจุดสาม ละกัน เจ็ดจุดสาม เจ็ดจุดสาม อ่า วัดมาเลย เจ็ดจุดสาม เสร็จแล้วก็ขีด จะได้ไม่ลืม เจ็ดจุดสาม อ่า อันนี้เท่าไหร่ เจ็ดจุดสาม เสร็จแล้วก็พลิกเอาด้านมันขึ้นมา แล้วก็พับตามแนวรอยที่เราเขียนเส้นไว้นะคะ นี่ กรีดไปเลย มีสองเส้นใช่ไหมคะเมื่อกี้ เราก็ทำให้ครบ ไหนมาดูซิ มันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ มันก็คือด้านด้านฐานของโมลเรานั่นเองแบบนี้ ต่อไปเราก็จะมาพับ ด้านด้านข้างให้มัน สูงขึ้นแบบนี้ใช่ไหมคะ ไม่งงนะ อ่า ต่อเลย เอาเหมือนเดิม เอาด้านมันคว่ำลงเหมือนเดิม ก็วัดมาเท่าไหร่เอ่ย อ่ะ จับไว้ตรงกลางเหมือนเดิม ด้านนี้ ด้านนี้เท่าไหร่ แปดเซน ด้านนี้เท่าไหร่ แปดเซน แต่ว่าเราจะมาวัดจากขอบเนี่ย ไม่เอาแปดเซนนะ เอาเพิ่มมาอีกหนึ่งเซน เพราะว่า โมลเราหนาเนาะ อ่า เอาเป็นเก้าเซนนะคะ เก้าเซน อันนี้จะเปลี่ยนมาใช้ดินสอเดี๋ยว กลัวคนดูจะงง เก้าเซน เก้าเซนแล้วก็ขีดไปเลย เก้าเซนแล้วก็ขีดเลยนะคะ ใช้ดินสอขีด จะได้ไม่งง ตรงนี้เก้าเซนใช่ไหม เก้าเซน อ่ะ จากเก้าเซน แล้วเราก็จะมาดูว่าโมลเรายาวเท่าไหร่เนาะ อันนี้ หกจุดห้า เซนนะคะ เราก็วัดต่อจากเก้าเซนเมื่อกี้เลยเนาะ นี่ อันนี้เก้าเซน เส้นเก้าเซนนะคะ วัดจากเส้นเก้าเซนมา ยี่สิบหกจุดสาม นะคะ เพราะว่าให้น้อยกว่า ยี่สิบหกจุดห้า โมลเรา ยี่สิบหกจุดห้า เราก็วัดให้มันได้ ยี่สิบหกจุดสาม ลบไปประมาณสองมิล เพราะว่าเดี๋ยวถ้า ยี่สิบหกจุดห้า เป๊ะเนี่ยมันจะคับกระดาษเราจะใส่ไม่ได้ อ่า เป็นเท่าไหร่นะเมื่อกี้ ยี่สิบหกจุดสาม วัดต่อจากเก้าเซนเมื่อกี้นะคะ ยี่สิบหกจุดสาม นี่ ยี่สิบหกจุดสาม แล้วก็ขีด ขีด อ่า เส้นใหม่เราได้สองเส้นนี้ใช่ไหมคะ เราก็จับพลิก พับ พับตามเส้นใหม่สองเส้น ปืด ปืดด้วยความมั่นใจ ปืด นี่ไง แบบนี้นะคะ ก็จะได้สี่เส้น เส้นที่หนึ่ง เส้นที่หนึ่งเมื่อกี้เนาะ นี่ เส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่ จับด้านมันหงายขึ้นมา เราก็จะได้เป็นกรอบแบบนี้เนาะ ต่อไปเราจะทำให้มันตั้งขึ้นได้ละ ก็พับอย่างนี้เลย อย่างนี้นะคะ ด้านยาวเนี่ย อ่า จับอย่างนี้ แล้วเราก็ อย่างนี้เลย นึกออกไหมคะ แบบนี้นะคะ ดูนะคะ อย่างนี้เลย เหมือนพับจรวด แบบนี้ อ่า ไม่ยากนะคะ ค่อยๆทำตาม ทำสอง สองอันเลย สองด้านเลย อย่างนี้เสร็จแล้วก็เป็นอย่างนี้ แบบนี้นะคะ ไม่ยากนะคะ อย่างงงนะคะ อ่า เป็นอย่างนี้ใช่ไหม อย่างนี้นะคะ เราก็จะมาตัด ตัดตรงเนี้ย ตัดด้านที่มันเกยกันเนี่ยนะคะ ตัดประมาณครึ่งหนึ่ง อย่ากระพริบตานะคะ เดี๋ยวจะงงได้นะคะ ขั้นนี้ ตัดไปเลย เราใช้สกอตเทป แปะ แปะที่หนึ่ง แปะที่สอง แปะที่สาม สามแปะ แล้วก็อีกด้านก็เหมือนกันเลย แบบนี้ พับอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็จับเงี้ย อย่างนี้ ให้เหมือนจรวด อ่า แล้วก็ด้านนี้ กรีดไป กรีดไป แล้วก็เอาด้านที่มันเกยกันเนี่ย เราก็ตัดนะคะ ตัดนิดนึง ตัดนิดนึง แล้วก็แปะสกอตเทปให้ติดกัน แปะสกอตเทปเสร็จแล้วก็จะได้รูปแบบนี้นะคะ แล้วก็จับมันคลี่ออกมาอย่างนี้เลย อ่า ก็จะได้เป็นลักษณะเหมือนถ้วยกระดาษ แล้วก็เอามายัดใส่โมลเลยค่ะ จับใส่แบบนี้เลย เห็นไหมคะว่ามันจะใส่ได้พอดีเลย อ่ะ แล้วก็ใช้กรรไกรตัดขอบมันนะคะ ปึบปึบ ตัดมุมมัน ตัดมุมมันแบบนี้ สี่มุมเลย อ่า ตัดเสร็จ ตัดปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ใช้สกอตเทปใส่นะคะ แปะ แปะ แปะตรงนี้ค่ะ แปะไปเลย แปะสี่ด้าน อย่างนี้ อย่างนี้ อ่า แปะเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็สามารถทำตามได้นะคะ แบบนี้เอ่ย ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ